สวัสดียามสายๆครับเพื่อนครับวันนี้ เช้าวันอังคารนะครับ อังคารที่ 8 นะครับ กันยายนนะครับ ก็วันนี้เราได้ไปซื้อลูกปลาหมอชุมพรนะครับ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดตราดนะครับ มาทั้งสิ้น 2,000 ตัวนะครับ คือเราจองไว้ก่อนหน้านะครับ พอดีเมื่อวานทางศูนย์เขาโทรให้ไปเอามานะครับ ก็เพิ่งจะเอามาเมื่อเช้านี้เองนะครับ เพิ่งมาถึงครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ทำการปรับสภาพน้ำอยู่นะครับ ก็คือ หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดถุงออก แล้วก็เอาน้ำที่เป็นน้ำบ่อที่เราจะปล่อยเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับในตอนนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องรีบปล่อยแล้วครับเพราะฝนกำลังมานะครับ ดูไซส์ลูกปลาชุดนี้ครับนี่ครับ ไม่โตเท่าไหร่ครับประมาณ โตกว่าใบมะขามหน่อยครับตัวละเท่าไหร่15 สตางค์ได้มั้งครับ ทั้งหมด 2,000 ตัวนะครับ คือบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อขนาด1ไร่ที่เคย แจ้งให้ทราบ มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ตอนที่เราขุดเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของ น้ำเค็มนะครับ น้ำกร่อย นะฮะก็ขุดลงไปลึกครับจุดที่ลึกสุดของบ่อนี้ก็ประมาณ 10-12 เมตรนะครับ บ่อขนาด1ไร่ ก็ ตอนนี้น้ำฝนเข้ามา ก็เหลืออีกประมาณเมตรนิดๆก็จะเต็มพิกัดที่เราตั้งระดับไว้แล้วคือตรงเสาตรงนู้นนะครับ ก็จริงๆตั้งใจอยากจะสูบจากข้างนอกเข้ามาเติมด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเครื่องสูบน้ำตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็น้ำฝนที่เข้ามาก็ทำให้ คุณภาพของน้ำดีขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นน้ำเค็ม น้ำกร่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จืดสนิทเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าในฤดูแล้งเนี่ยน้ำในบ่อนี้นะครับจะเป็นน้ำจืดหรือว่าจะกลับมาเค็มเหมือนเดิมนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกที แต่ก่อนอื่นครับตอนนี้ ปลาที่ปล่อยลงไปก็มีปลานิลนะครับ แล้วก็หมอชุมพรชุดแรกปล่อยไปประมาณ 300 ตัว ไม่รู้ว่ารอดเท่าไหร่นะครับเนื่องจากบ่อกว้างมากนะครับส่วนปลานิลนั้นก็เห็นมีรอดอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆปลานิลชุดนี้ไม่ตั้งใจปล่อยในบ่อครับปล่อยข้างนอกแต่เผอิญว่าช่วงแรกเนี่ยที่เรา ยังไม่ได้เอาท่อขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็เข้ามาตามน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโตพอสมควรแล้วนะฮะทีนี้ก็เลยจะเอา ปลาหมอชุมพรนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่เราชอบทานเนี่ยนะฮะมาลงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนอาหารปลอดภัยให้กับครอบครัวเราแล้วก็ตัวเราเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองปล่อยลูกปลากันเลยนะครับ ทั้งหมด 2,000 ตัวนะครับ จากศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดนะครับ วิธีการปล่อยก็ง่ายๆครับก็เทไปเลยครับ หลังจากที่เราแช่ปรับสภาพน้ำ เป็นเวลาประมาณ 5-10 นาทีแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะลงไป นี่นะครับเริ่มว่ายน้ำไปแล้วฮะ ก็ต้องดูให้ดีนะครับบางทีอาจจะมีติด อยู่ในถุงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไง จะอัปเดตความ พัฒนาการของลูกปลาชุดนี้ให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับขออนุญาตปล่อยปลานะครับสวัสดีครับ